ข้าว่า เขาคงมีอะไรอยากคุยกับเจ้าแล้วล่ะ
มีด้วยเหรอ
ข้าควรให้เจ้าอยู่ตามลำพัง
ฮะ
ได้เวลาเฉิดฉายแล้วน้องรัก อย่าได้ยินนะ อันนี้เราเพิ่งลำพันในใจ
<laughs> มองหน้าหาพ่อเหรอ
ข้ามาดูละครใบ้หรือยังไงเนี่ย
ใจเย็นนะ
เออโทษที
โอ้โหหมอกหงอยลง
เฮ้ย ไปเนี่ย
ข้าต้องการแค่นี้แหละ
ฮะ
หมายถึงกำลังใจ
ใช่
อ๋อ
โอเค ต่อเลยต่อเลย ข้าให้เจ้ามาพูดไม่ได้ให้เจ้ามากอด เอาใหม่
ข้าว่า
3 2 1 and action ว้าเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ โอเคกล้องนี้ละ cut 1 scene 1 take 2 and action
ข้าว่าถ้าข้าพูดไปตอนนี้คำตอบมันคงไม่ดีแน่ เพราะฉะนั้น ให้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเวลาน่าจะดีที่สุด เวลาจะเป็นบทพิสูจน์นะ และมันจะเป็นคำตอบที่ข้าจะได้รับ
อืม
ข้าไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะ
ก็
Cut ตาฝ่ายหญิงพูดครับ เชิญครับ
ฮะ
Take 1 cut 1 scene 1 and action
ก็คิดเหมือนกันแหละ ตรงที่ไม่มีใครให้กอด
Cut เราอยู่ลพบุรีหรือเปล่า
อุ๊ย ฮะ
รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงลิง
ลิงไหน
ดิงแจ๊กแจ๊กไป
Cut 1 scene 1 take 2 and action
ก็นั่นแหละ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เผื่อวันหนึ่งใครตายหาไปก่อน จะได้ไม่ต้องเสียใจ
ใช้คำว่ามีคนใหม่ดีกว่า
<laughs> ก็นั่นแหละ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เผื่อวันใดวันหนึ่งมีใครมีคนใหม่ไปก่อน เราจะได้ไม่เจ็บกันทั้งคู่ และอีกอย่าง สันดานของแต่ละคนเราก็ยังไม่รู้จักกันเลย อืม
มันก็จริงอย่างที่เขาว่าแหละ ว่าสันดาน เราแต่ละคน ยังรู้จักกันไม่ดีพอ แต่ข้าต้องการเวลาเท่านั้น ที่จะพิสูจน์ ในเรื่องนั้น
กลางความสัมพันธ์รอเลย อันนี้เสียงจากหูฟังนะ
อ๋อ
เสียงในความคิดใช่ไหม
in-ear in-ear เออ
เออ
ใช่ใช่ครับมาแล้วมาแล้วโอเค
ได้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ได้ยิน in-ear ผมเปล่า
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ
บอกว่าไอ้นี้ กำลังใจเล็กน้อย สำหรับใครหลายๆคนนะแต่มันเป็นกำลังใจ ที่ใหญ่หลวงมากสำหรับผมที่เยอะมากอะไรประมาณนั้นอ่ะเออ คิดสดเลย
<laughs> กระโถนไหม
เมื่อกี้แค่ ค่ะ
พร้อมหรือยัง cut 2 take 2 action
ถึงกำลังใจที่ผมขอมันจะเล็กน้อยสำหรับใครหลายๆคน แต่ที่ผมขอจากคุณ มันยิ่งยิ่งใหญ่สำหรับผม คุณจะให้ผม ได้ไหม
อืม
ขอบคุณครับ ผมขอบคุณมากจริง
cut โอเคครับ โอเคทั้งหมดนี้ก็สามารถไปดูกันได้ที่เพจกูกายไลท์นะครับผม อ้าว เฮ้ย
ๆโกโปรจริงปะเนี่ย
จริงแต่ว่ามีข่าวร้ายจะบอก
เดี๋ยว
ว่า
โกโปรหลุดไปตอนไหนไม่รู้
ไม่เป็นไรทุกอย่างมันอยู่ในความทรงจำอะ
อ๋ออันนี้คือเล่นจริงใช่ไหมไม่ใช่หนังใช่ไหม
เออ
ฮะ
ไม่มีแสดงแล้ว
อ๋อ